ให้ดิฉันเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องของการกวนกระยาสารททิพย์เนี่ย
นึกแล้วก็
อยากกิน
อยากกินเลยนะเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่ยากไม่ยาก
คือสมัยที่เราเป็นสามเณรเนี่ยเราก็
เรากับใคร
ถึงช่วงเนี้ย อ้าว คนที่บวชเณรบวชพระทุกคนน่ะใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
พอเดือนสิบอ่ะเราจะได้ฉันกายศาสตร์
อ๋อกวน
ฉันกายาทิพย์
คือกวนใหม่ๆด้วย
ที่ญาติโยมเอามาถวายใช่ไหมล่ะ
อื ม
เออเคยบวชไหมพี่จ้าเคยบวชยัง
ค่ะ เอา
บวชแล้วได้กินไหม ได้ฉันไหม ฮะ โอ้ไม่ทัน
ไม่ทันฉันสึกซะก่อนว่างั้นนะบวชอยู่เจ็ดวันสิบห้าวัน
สึกก่อน คืออยู่ไม่ได้ไงบวชแล้วอยู่ไม่ได้
ค่ะ คือร้อนมากนะคะ
คิดถึงสีกา
<laughs>
คือวันๆไม่โอ้โหไม่เป็นอันสวดมนต์
พี่กำภู พี่กำภูเข้าใจดีนะคะ อารมณ์นึกถึงสีกาเนี่ย
เออ อืม
<laughs> อ่ะอ่ะไปดูค่ะ กระทะนี้ใส่น้ำมนต์ด้วยนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ กวนกระยาสารททิพย์ที่วัดลาดเป้ง วัดลาดเป้งอยู่สมุทรสงครามนะคะ โอ้ หลวงพ่อหลวงพี่ก็เอาเอาแบบว่าให้ปลอดเลยนะ ปลอดภัยญาติโยมมั่นใจถึงความสะอาดเลยนะคะ หลวงพ่อก็ใส่ชุด พี พี อี เลยค่ะ
อื ม
แล้วก็ เขาเรียกว่า ให้ให้ญาติโยมเนี่ยสามารถมาทำบุญได้โดยที่ไม่ต้องกลัวพระพระก็ไม่กลัวโยมนะคะ
วันนี้เขาตรวจ
ตรวจโควิดค่ะ
ตรวจโควิดด้วยโอ้โห
สามสิบห้ารูปนะคะ รอดทุกรูปเรียกว่าพระรอดนะคะ
อืม
ไม่มีโควิดแน่นอนค่ะ
โอ้โหข้างเดียวก็พอนี่สองข้างเลยนะฮะ
<laughs> หวาดเสียวแทนเดี๋ยววันจันทร์
หลวงพ่อหลับตาปีเลยนะครับ
วันจันทร์คุณก็ต้องตรวจคุณก็ต้องหลับตาอย่างนี้ ส่วนนี้เป็นวัตถุดิบนะคะที่ญาติโยมมาถวายพระหรือว่าท่านก็สั่งมาบางส่วนด้วย
เออ อืมเพื่อร่วมกันกวนกายาทิพย์ใช่ไหม
แล้วก็เข้าพิธี ใช่ พอเสร็จพิธีนะคะเขาเรียกพุทธาภิเษกใช่ไหม
อืม
ก็เอามาลงกระทะสิคะ
อืม
กระทะแรกก็ต้องเป็นกระทะรสพระธรรมหน่อยนะคะก็ท่านจะกวนเป็นเขาเรียกว่าเป็นฤกษ์เป็นชัยนี่
ก็คือให้พระทำ
ใช่ค่ะ
พระทำเอง
พระทำเองค่ะ
พระกวนเอง
พระกวนเองนะคะหลังจากนั้นญาติโยมค่อยว่ากันนะขอกระทะนี้ให้พระกวนก่อน
อ่า ครับ โอ้โห
นี่เป็นเครื่องทั้งหลายมีน้ำตาลมะพร้าวข้าวตอกถั่วงานมสด
อือหือ
กวนในกระทะใหญ่ๆเลยนะคะท่านพระครูพิสารสมุทรกิจเจ้าอาวาสวัดลาดเป้งนำพระสงฆ์ห้ารูปเจริญพระพุทธมนต์นะคะหลายบทเลยค่ะคุณกำภูคะในขณะที่กวนไปเนี่ยนะคะ
อืม
และแน่นอนค่ะก็ต้องมีน้ำมนต์ด้วยนะคะกระยาศาสตร์ น้ำมนต์ที่พุทธาภิเษกแล้วอ่ะอ่า
อื ม
ถือว่าเป็นการรื้อฟื้นประเพณีกวนกระยาศาสตร์นะคะคุณกำภูเขาทำมาตั้งแต่ปีห้าห้าแล้ว
อืม ครับ
ตามความเชื่อของชาวบ้านเขาจะต้องปลุกเสกอะไรต่างๆให้เรียบร้อยก่อนอืมคือถ้าเป็นวัตถุมงคลมันกินไม่ได้แต่ถ้าเป็นกระยาศาสตร์ปลุกเสกแล้วกินได้
อืม อืม
ก็เป็นมงคลไปอยู่ในตัวเลย
โอ้โห
โอ้โหอะไรจากขนาดนั้น
เข้าถึงเนื้อถึงตัวทีเดียวเชียว
ถึงข้างในเลยตับไตไส้พุงเลยค่ะ
ครับ
ฟังหลวง
เออ
ฟังหลวงพ่อนะคะผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะคะ
รุ่นต้านโควิด สิบเก้า นะครับ เพื่อหารายได้ในการสร้างอุโบสถเรือนไทยมหาอุดหนึ่งเดียวในสยามของวัดลาดเป้งนะครับ สืบเนื่องจากว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยกำลังระบาดอยู่ทั่วประเทศเลย แล้วก็ทั่วโลกด้วยนะครับ ในการกวนกายศาสตร์ของวัดลาดเป้งเนี่ยเราก็เลยมีการตรวจ Antigen Test Kit ขึ้นมาหรือว่า เอ ที เค นะครับ เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคและกับญาติโยมสาธุชน
อ่าได้ยินท่านพูดไหมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะแปลว่าท่านสามารถไปร่วมบุญได้โดยซื้อกระยาสารททิพย์
อืม อืม
ถ้าซื้อขนาดใหญ่สองกล่องเนี่ยหนึ่งร้อยบาทขนาดเล็กสามกล่องหนึ่งร้อยบาท
อืม ครับ
ทุกบาททุกสตางค์สมทบสร้างโบสถ์เรือนไทยมหาอุดหนึ่งเดียวในสยามนะคะก็สามารถไปทำบุญกันได้หรือจะโทรไปที่วัดลาดเป้งนะคะศูนย์
อืม
แปด เก้า สอง สอง เก้า สอง สอง ห้า หกก็ได้ค่ะ
ครับ
อืม
นี่ได้บุญด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้บุญด้วยแล้วก็ได้ทานกายศาสตร์นะครับ